ต่อกันที่แบบฝึกหัด 7.2 เลยนะครับ มาดูซิว่าแบบฝึกหัด 7.2 ทำอย่างไรอันนี้ไม่ยากนะครับ มาดูพร้อมกันเลยนะครับ อย่างเช่นข้อ1นะครับเขาบอกว่าให้เขียนทศนิยมแสดงส่วนที่ระบายสีนะครับ ถ้าเรานับนะลูก ถ้าเรานับดูนะ ดูนะครับ มีทั้งหมดกี่ส่วน ถ้าเราเอาเศษส่วนก็ลูกเดี๋ยวทศนิยมค่อยแปลงทีหลังนะลูกดูนะ มีทั้งหมดกี่ส่วนลูก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ถ้าหนูนับมีทั้งหมด 10 ส่วนครูเปาทดไปตรงนี้ก่อนนะ 10 ส่วน และระบายสีกี่ส่วนครับลูก ระบายสีกี่ส่วน 1 2 3 4 5 ระบายสีไป 5 ส่วน ซึ่งเราเรียนไปเมื่อกี้นี้ใช่ไหมครับ ถ้าส่วน 10ครูเปาบอกแล้ว ถ้าตัวส่วนเป็น 10 นะครับ หนูสามารถเปลี่ยนเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งได้ ซึ่งคือเท่าไหร่ครับ เลข 5 นับ 1 ตำแหน่งลูกนับจากด้านหลังมาใส่จุดเติม 0 เรียบร้อยนะครับ ได้แล้วนะครับ สามารถเปลี่ยนเป็นทศนิยมได้เท่าไหร่ครับ5ส่วน10 สามารถเปลี่ยนเป็นทศนิยมได้คือ 0.5 เห็นไหม เหตุผลที่ทำไมหนูต้องเรียน ความรู้ครูเปาในคลิปที่แล้วนะครับ ถ้าใครข้ามคลิปครูเปามาในคลิปที่แล้ว กลับไปดูคลิปเก่าก็คือคลิปของแบบฝึกหัด 7.1 ครูเปาจะอธิบายความรู้หลังท้ายคลิปไว้นะครับ ให้หนูไปดูไม่งั้นหนูจะทำตรงนี้ไม่ได้แล้วหนูจะงงเนาะ5ส่วน10 ก็สามารถเปลี่ยนเป็นทศนิยมได้คือ 0.5 นั่นเอง เวลาอ่านครูเปาบอกแล้วว่าเลขด้านหน้าจุดอ่านปกติก็คืออ่าน0นะครับ ส่วนเลขหลังจุดให้อ่านเรียงตัวนะครับ อันนี้ก็เป็น 0.5 เรียบร้อยเสร็จแล้วครับ โอเคนะครับ ข้อ 2 ดูข้อ 2 มาดูข้อ 2 นะครับ ข้อ 2 ทั้งหมดกี่ส่วน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 มีทั้งหมด 10 ส่วน ระบายสีกี่ส่วนลูก 1 2 3 4 ระบายสีไป 4 ส่วนนะครับ ซึ่งอีกแล้วนะครับ ถ้าตัวส่วนเป็น 10 ก็สามารถเปลี่ยนเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งได้นะครับ ใช่ไหมลูก ก็เป็นอะไรครับ 4 เอา 4 มาเขียนก่อน 1 ตำแหน่งก็นับจากด้านหลังครับ 1 และใส่จุดเติม 0 ด้านหน้าเรียบร้อยครับ แสดงว่า4ส่วน10 สามารถเปลี่ยนเป็นทศนิยมได้คือ 0.4 นั่นเองนะครับ เวลาอ่านก็อ่านว่า 0 นะครับ เลขด้านหน้า 0 จุด และด้านหลังอ่านเรียงตัวคือเลข 4 นะครับ 0.4 ต่อไปข้อ 3 ครับลูกมีทั้งหมดกี่ส่วน ข้อ 3 นะครับ ข้อ 3 นะครับ หนูนับ 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 มีทั้งหมด 10 ส่วนเหมือนกันใช่ไหมครับ 10 ส่วนอีกแล้ว ระบายสีไปกี่ส่วนลูกข้อ 3 ระบายสีไปทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 ระบายสีไป 6 ส่วนนะครับ ซึ่ง6ส่วน10 เหมือนเดิมครับ6ส่วน10ส่วน10 ก็คือเปลี่ยนเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งใช่ไหมครับ หนูก็ใส่ 6 ไปก่อนนับจากด้านหลังมาครับ 1 และใส่จุดเติม 0 ด้านหน้าก็เป็น 0.6 แสดงว่า6ส่วน10 สามารถเปลี่ยนเป็นทศนิยมได้คือ 0.6 เวลาอ่านหนูก็อ่านว่า 0.6 เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ เสร็จแล้วเห็นไหมครับ ข้อ 1ไปดูข้อที่ 2 กันนะครับ ข้อที่ 2 เขาบอกว่า ให้ระบายสีแสดงทศนิยมพร้อมเขียนตัวหนังสือคำว่า 0.2 อย่างที่ครูเปาเคยพูดมา 0.2 เมื่อกี้นี้เราเคยเปลี่ยนนะครับ 0.2 มันเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งลูกให้ดูเลขหลังจุดเห็นไหม 0.2 มีเลขหลังจุดมีแค่เลข 2 ตัวเดียวเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่ง ซึ่ง 1 ตำแหน่งเราเรียนมาแล้วสามารถเปลี่ยนกลับเป็นเศษส่วนได้คือส่วนอะไรครับ 1 ตำแหน่ง ถ้าทศนิยม 1 ตำแหน่งก็คือเป็นส่วนอะไรครับ เป็นส่วน 10 ใช่ไหมคือส่วน 10แล้วก็มีเลข 2 ก็แสดงว่า 0.2 ก็คือ 2 แน่แล้วครับ2ใน 10 หรือเศษ2ส่วน 10 นั่นเองง่ายๆครับ ในภาพนี้วงกลมมีทั้งหมด 10 ส่วนอยู่แล้ว หนูระบายไปแค่ 2 ส่วน เพราะ 2 ใน 10ทำการระบายไปเลยครับ ใช้สีไม้ระบายก็ได้นะลูก นี่นะครับระบายไปเลยนะครับ2ใน 10 ตัวหนังสืออ่านนะครับ อ่านว่า0จุดอะไรครับ เวลาอ่านก็อ่านว่า 0.2 เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้ว อีกข้อนึงนะครับ 0.9 นะครับ เหมือนเดิมครับ 0.9 เป็นทศนิยม 1 ตำแหน่ง ทศนิยม 1 ตำแหน่งทุกตัวนะครับ เป็นเศษส่วนสามารถเป็นกลับได้เป็นเศษส่วนคือส่วน 10 นั่นเอง 0.9 คืออะไรครับ 9 ส่วน 10 นั่นเอง เห็นไหมครับเราเปลี่ยนกลับเป็นเศษส่วนได้ นอกจากหนูจะเปลี่ยนเศษส่วนเป็นทศนิยมได้ หนูต้องเปลี่ยนทศนิยมกลับเป็นเศษส่วนให้ได้เหมือนกันนะครับลูก9ส่วน 10 แสดงว่าในภาพนี้มี 10 ส่วนอยู่แล้วนะลูกไม่เชื่อหนูนับได้เลยว่ามี 10 ส่วนอยู่แล้วนะครับ แต่หนูต้องระบายไป 9 ส่วนนะครับ ก็คือ 9 ใน 10 ลูกหนูต้องระบายไป 9 ส่วน เอาสีไม้ระบายนะลูกอยู่บ้าน นั่งระบายไปเลยนะครับ นี่นะครับครูเปาระบายไม่ครบนะ หนูไประบายที่บ้านนะครับ เน้นขอบเน้นอะไรให้ดี มีสีไม้เนาะ นี่ครับ 9 ช่องเลย 9 ส่วนนะครับ นี่นะครับเรียบร้อยเวลาอ่านนะครับ อ่านเลขด้านหน้าก่อน อ่านว่า 0 นะครับ 0 นะลูก 0 แล้วก็ตามด้วยจุดนะครับ แล้วก็ตามด้วยเลขหลังจุดก็คือเลข 9 0.9 นั่นเอง เรียบร้อยนะครับ ต่อไปเขียนในรูปต่อไปข้อ 3 ให้เขียนเศษส่วนพวกนี้อยู่รูปทศนิยมง่ายแล้วเราเรียนมาแล้วเนาะ บอกแล้วเราเรียนมาแล้ว ถ้าส่วน 10 ก็เป็นเท่าไหร่ครับ ส่วน 10 ก็เป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งลูก หนูดูเลข 0 เลข 10 มี 0 1 ตัวใช่ไหมเทคนิคที่ครูเปาบอกไว้ในคลิปที่แล้ว7ส่วน 10 ก็จะได้เป็น0จุดอะไรครับ0จุดอะไรลูก 0.7 ที่จริงนับมาจากด้านหลังแล้วก็ค่อยใส่จุดใช่ไหมแค่นั้นเอง5ส่วน 10เขียน 5 ก่อนนับมาจากด้านหลังครับ 1 ครั้งและใส่จุดด้านหน้าเลข 5 และตรงที่ว่างเติม 0 ทันทีก็จะได้เป็น5ส่วน 10 ก็เป็น 0.5 เรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วครับ ต่อไปแบบฝึกหัด 7.3 ชมในคลิปถัดไปได้เลยครับ